สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Pamstory Channel กันเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะแปมก็จะมาแนะนำเอกสารในการเตรียมยื่นวีซ่าเพื่อที่จะเดินทางมาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งประเทศออสเตรเลียนะคะก็จะมีวีซ่าหลายประเภทมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีการแบ่ง subclass ย่อยๆๆออกมาเยอะมากๆนะคะ <laughs> ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำพื้นฐานนะคะจากประสบการณ์ตรงของแปมเองนะคะ ในการยื่นวีซ่าเนาะสำหรับวีซ่าที่แปมใช้ยื่นเพื่อเดินทางมาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แปมยื่นวีซ่าคู่หมั้นนะคะ subclass 300 ซึ่งยื่นที่ประเทศไทยนะคะ ใช้เวลาในการรอวีซ่า grant นะคะ ก็ประมาณ 4 เดือนกับอีก 21 วันนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลารอไม่นานเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ เอกสารที่จะใช้ยื่นนะคะ ก็จะมีแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เอกสารฝ่ายหญิงหรือว่าของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับเอกสารส่วนตัวเนาะที่แปมใช้ยื่นนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้าน สูติบัตรหรือว่าใบเกิดนะคะ เอกสารเหล่านี้เนาะเราก็จะใช้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปยื่นขอเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะคะ ที่ว่าการอำเภอของบ้านเพื่อนๆนะคะ แต่ของแปมใช้แปลกับบริษัทนะคะสำหรับใครที่เคยแต่งงานแล้วก็หย่าแล้วนะคะ เราก็จะแนบใบหย่าที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยนะคะ ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนนางสาวเป็นนางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเอกสารทุกอย่างเราก็จะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนค่ะ แล้วก็จะมีพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตเราใช้ทั้งเล่มปัจจุบันแล้วก็เล่มเก่านะคะ อัพทุกหน้าเลยนะคะที่มีการสแตมป์การเดินทางไปต่างประเทศเนาะคือเราถ่ายเอกสารออกมาเลยนะคะ ก็จะมีถ่ายรูปหน้าตรงเนาะอันนี้คือจะได้ใช้อยู่นะคะทุกคน หลักฐานวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ที่เราเคยมาที่ออสเตรเลียนะคะเป็นใบวีซ่า grant นะคะ ซึ่งเราสามารถไปดาวน์โหลดที่อีเมลของเราได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี police check ค่ะ แล้วก็มีจดหมายเขียนอธิบายความสัมพันธ์นะคะว่าเราเจอกับแฟนที่ไหนนะคะ ตกลงเป็นแฟนกันที่ไหนเจอกันตัวจริง ๆนะคะ ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อธิบายตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ ทุกคนอันนี้จะละเอียดหน่อยเนาะซึ่งต้องให้สอดคล้องกับจดหมายของทางแฟนเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสำหรับแปมนะคะ ยื่นวีซ่าคู่หมั้นเนาะคือ มี plan ที่จะมาแต่งงานที่ออสเตรเลียนะคะ แปมก็จะต้องไปยื่นขอใบรับรองสถานะโสดนะคะ ที่ว่าการอำเภอค่ะ ส่วนถ้าใครจะยื่นวีซ่าแต่งงานนะคะ มันก็จะอีก subclass หนึ่งเนาะ ก็คือจะต้องแนบทะเบียนสมรสนะคะ อันนี้คือเราจะยกออกเนาะ <laughs> แล้วก็จะมีแบบฟอร์ม 888 นะคะ ก็คือเป็นแบบฟอร์มพยานนะคะ ใช้พยานทั้งหมด 2 คนนะคะ ซึ่งพยาน 2 คนนี้จะต้องเป็น PR นะคะ หรือว่าเป็น Citizen เป็นพลเมืองของออสเตรเลียเนาะ ซึ่งก็จะมีแบบฟอร์มให้เราไปดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็จะให้พยาน 2 คนนะคะ เป็นคนเขียนรายละเอียดค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ จะเป็นส่วนของสปอนเซอร์นะคะ หรือว่าส่วนของแฟนเราเนาะ ส่วนเอกสารที่จะต้องยื่นนะคะ ก็จะมีพาสปอร์ตนะคะ ใช้ทั้งเล่มปัจจุบันและเล่มเก่านะคะ เอาทุกหน้าที่มีสแตมป์ที่เดินทางไปหาเราเนาะ อันนี้เอาทุกหน้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีสูติบัตรหรือว่าใบเกิดนะคะ ใบขับขี่ สลิปเงินเดือน bank statement 6 เดือนนะคะ อย่างน้อย 6 เดือน มีหลักฐานการจ่ายภาษีหรือว่า tax นะคะ 2 ปีค่ะ แล้วก็จะมีสัญญาเช่าซื้อบ้านนะคะ เช่าบ้านหรือว่าซื้อบ้านนะคะ เอาแบบไหนก็ได้เนาะ เพื่อที่จะยืนยันนะคะว่ามีแหล่งที่อยู่เป็นมั่นเป็นเหมาะเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรอย่างนี้นะ ก็จะใช้รูปหน้าถ่ายรูปตรงนะคะ แล้วก็จะมี Australia Police Check เนาะสำหรับพลเมืองออสเตรเลียนะคะ ถ้าแฟนใครแบบเคยแต่งงานแล้วก็หย่านะคะเราก็จะแนบใบหย่าเข้าไปด้วยเนาะ หรือว่าถ้าไม่เคยเราก็จะไปขอใบรับรองสถานะโสดเหมือนกันกับของเรานะคะ แล้วก็จะมีจดหมายเขียนแสดงความสัมพันธ์นะคะ อธิบายความสัมพันธ์เนาะ คือจดหมายเนี้ยเราต้องเขียนสอดคล้องกับของเรานะคะ เพื่อที่จะยืนยันในความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคะ อันนี้คืออิมเขาจะดูตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน มาต่อส่วนที่ 3 นะคะ ส่วนที่ 3 เนี้ยจะเป็นหลักฐานความสัมพันธ์ของเราต่างๆเลยนะคะ ที่แปมยื่นนะคะ แปมก็จะยื่นรูปถ่ายเนาะ รูปถ่ายที่เราทำกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเจอครอบครัว ไปเจอเพื่อนนะคะ ของทั้งฝ่ายเราแล้วก็ทางฝ่ายแฟนด้วยนะคะ ที่เราเดินทางมานี่เนาะ พอมาเราไปเที่ยวไหนเราก็แบบถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานเลยเนาะ อันนี้จะดีมากเลยนะคะ แล้วก็พวกที่เราโพสต์ทางโซเชียลนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ทุกช่องทางเลยนะคะทุกคน เราก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ screenshot ไว้เลย เอาทุกเม็ดทุกเมาะเลยนะคะ <laughs> เอาทุกช็อตเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีการ์ดต่างๆ หรือว่าของขวัญนะคะ ที่แฟนเขาส่งให้หรือว่ามอบให้เราค่ะ จะเป็นทุกเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์ Happy Birthday Happy New Year คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยเนาะทุกคน เอาให้มันแน่นๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะมี หลักฐานการส่งเงินนะคะ เพราะว่าแฟนแปมเขาก็ส่งเงินเพื่อ support เราเนาะ ค่ะสำหรับเอกสารนะคะก็จะมีประมาณนี้เนาะที่แปมใช้แนบเพื่อที่จะยื่นขอวีซ่า subclass 300 วีซ่าคู่หมั้นนะคะ ในการยื่นวีซ่าเพื่อที่จะเดินทางมาออสเตรเลียนะคะ มันก็จะมีเอกสารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆซับซ้อนอยู่เนาะก็จะมีหลายขั้นหลายตอนมากเลยนะคะ แปมก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคนที่สนใจที่กำลังจะยื่นวีซ่าประเภทเดียวกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แปมด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แปมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย